สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสด MEA ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกครับคู่แรกของวันนี้เมื่อราชนาวีเปิดรังพุทธิอนันต์ต้อนรับกับยังทางแชมป์สองสมัยอย่างห้องเย็นท่าข้ามนะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุเดชมณีมนและผมอาชงศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ
สวัสดีครับมาอย่างยาวนานนะครับซีซั่นที่แล้วก็เอาตัวรอดมาได้
เกมเริ่มแล้วครับดูบอลทางห้องเย็นท่าข้าม ริมเส้นในช่องอาครับดูว่าได้บรรจงแล้วติดเซฟของทางธีรวัตรครับโอ้โหกลายเป็นว่าผู้เยือนได้เซฟแรกไปก่อนครับ
<laughs> เจ้าถิ่นจากบอลทะลุช่องให้จังหวะนี้ของกัปตันทีมครับพันธวัฒน์
เล่นมาให้ตัวสองมีความหลากหลายโอ้โหจังหวะซัดของทางเจษฎาวุฒิว่าต้องเซฟอีกแล้วครับมาตั้งที่ชาวาลา แล้วอรศักดิ์พลิกได้อ่ะครับหายต่อไปโดนส้นเท้าอ่ะยังเก็บได้อยู่แล้วแถวสองของกาเบรียลหรือว่าบิลลี่นะครับ เก็บเดินต่อแล้วครับสลาวุธบอลมาโกเมสหลอกได้สลัดได้แถวสองมีแถวสองมีครึ่งนี่พุ่งมีตัวคุมเส้นครับโอ้โหอุตส่าห์หลอกทรงศักดิ์ได้แล้วว่า
หลอกหลงไปแล้วนะครับ เซตหนึ่งลงมานะครับ
พิงแล้วหาจังหวะให้ตัวเติมมีมีได้ซัดตรงนี้ของอธิพงศ์แต่ก็ยังไม่ได้ บาลามีก็ แปลกหลังเท้าทีนี้อธิพงศ์ สายมีซัดเลยครับแล้วตัวซ้ำโอ้โหซ้ำข้ามคาน
โอ้โหจังหวะสวนกลับแล้วนี่ขึ้นมาสองต่อหนึ่งซะด้วยซ้ำนะครับ
ซัดตัวนี้ได้เลยครับจักรภพสลาวุธถึงขอไปสลาวุธซัดให้กับห้องเย็นขึ้นนำแล้วครับ ฟรีคิกของทางราชนาวีเจ้าถิ่น
นี่ครับประตูแรกนะครับ
วรศักดิ์ไหลให้กับอธิพงศ์ได้ได้จิ้มแล้วครับสองศูนย์โอ้ชิยาลูกนี้ว่าเหลือเกินอธิพงศ์
ยัง ไม่สามารถที่จะสร้างเกมรุกขึ้นมาได้นะครับ ฝั่งของทางท่าข้ามเองก็มาแบบว่า
โดมาให้เข้าซ้ายโอ้โหเกือบจะสามศูนย์ของทางชวลานะครับจะแลบบล็อกซะก่อน
เป็นเจษฎาชูเดชนะครับเนี่ยครับเหมือน
พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ จังหวะมันเสียก็เลยต้องไหลมาตรงนี้ อ่าครับณัฐพลณัชพลผ่านได้ทางขวามีจิ้มเลยครับลุงโอ้โหแล้วว่าสุรกายแกไม่พุ่งเข้าฮอสก็เลยยังแค่
ลงมาเล่นลูกเซตลูกนี้ก็โดนถอดออกไปเลย
บอลของท่าข้าม พักได้แล้วล็อกเอาจังหวะของทางอธิพงศ์ ยังไปเตะโดนมือแล้วครับ โดนมือของทรงศักดิ์แล้วครับ
เนี่ยครับพยายามจะไปตักข้ามมือ
ตุนอ่านได้ครับโดยณัฐพล แล้ว โอ้โห
อื
ถ้าอย่างนี้ก็
ม
ครั้งที่หกสิครับ หรือว่า โอ้โหเซฟได้เซฟได้ของทางธีรวัฒน์ <laughs> บอลมันลอดขาแต่ว่าโดนส้นเท้ากระดอนข้ามคานออกไปครับ
นี่ครับโอ้โห
โอ้ได้ ไปฉลับทรงศักดิ์เข้าครับได้โอ้เต็มลูกนี้
ตัวเองไปเลยนะครับจากณรงค์ศักดิ์ นี่ครับแปรยัดมาเนี่ยครับโอ้โหไม่มีใครไปกดดันด้วยนะครับตรงนั้นเนี่ยรับหลุดเองครับ
บอกห้องเย็น โยกหาช่องซัดลูกนี้ ทรงศักดิ์ยังปัดได้ครับ แค่ เลือกข้างในโดนดักได้ แล้ว อืมพันธวัฒน์เสียบอลคืนนะครับโดนซัดลูกนี้ก็ใส่ศูนย์แล้วครับผู้โห ว่าจังหวะของสลาวุธที่มาฉกจากจังหวะที่พันธวัฒน์ไปหลุดเท้า
ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเนี่ยครับไปลื่นตรงนี้ครับกัปตันทีมพันธวัฒน์ธงชัย ไปเก็บตกได้แล้วหักข้อด้วยซ้ายครึ่งแรกเนี่ยลงมายิงฟรีคิกไปจังหวะหนึ่ง
ซัดหักข้อเยอะไปไม่เข้ากรอบแล้วครับ
ก็ยิงกันไปดื้อๆเหมือนกันนะครับ
ซัดโดยตรงโอ้โห ไม่ได้ครับรู้ว่าได้ บอล
ซ้ายเขาคือ เป็นลูก ยิงโดยตรงเลยแหละครับโอ้โหแล้วหมดสิทธิ์เลยครับ
แล้วแล้วบอลทะลุออกไปข้างนอก
อืม
บอลของท่าข้ามมาครับก็ไม่พักแล้วให้ตัวเติมมาหกศูนย์โอ้โห มาคนทางชาวลาครับ
ดูจังหวะรอเพื่อที่จะเข้าจุดครับแล้วโอ้โหซ้ายนี่ ลูกการนี่หมดสิทธิ์จริงๆครับ
แล้ว สิกสกะ หาช่อง หาช่องแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟออกเป็นทางอมรินทร์ครับติดเซฟ พีรพัฒน์ หาจังหวะพลิก ได้สายติดบล็อกมาเป็นขวาเป็นเอียงซ้ายก็เจ็ด ศูนย์เลยครับ
พอยิ่งบุกแรกเนี่ย เกมของทางท่าข้ามนี่ถือว่าคมกว่าเยอะนะครับอย่างที่เราเห็น โอ้เรา
พีรพัฒน์พักไม่ได้เสบอลให้กับทาง ขณะที่แล้วตรงนี้มาดูโอกาสได้ซัดด้วยซ้ายของ ณัชพลติดบล็อก มันหลุดไปโดนเสาแทนแล้วซัดตรงนี้ก็ติดบล็อกเหมือนกันโคเมสสวนมามีมีมาเทิดศักดิ์ได้ซัดแล้วก็แปดศูนย์เลยครับโอ้โห <laughs> โกเมสว่าวันนี้ยังไงก็ไม่ได้
หลุดเดี่ยวได้ไปแล้วครับยิงเนี่ยไปติดมือด้วยนะครับ ติดมือทางด้านของผู้การด้วยแต่ว่า บอลมันก็ยังแรงพอครับที่จะ
ตั้งมาได้ซัดของ สุริยันแล้วตรงนี้จะโดนสวนหาครับ อธิพงศ์ อธิพงศ์หาช่องซัดเองโดนคนเสาโอ้โห มันน่าจะเก้าศูนย์ยังยังแค่แปดศูนย์อยู่ครับ
ขึ้นมาสามครับแต่ว่า ยิงตรงนี้ไปชนเสา
เปิดยาวมา โดนดักก็ได้แถวสองอมรินทร์โอ้โหลูกนี้ ว่า น่าจะเข้านะครับ <laughs> บอลมันหลุดออกหลังตลอด
พอมาทะลักมาหาเขาพอดีนะครับ <laughs> ตะข่ายนี่
อืม
ทะลุแทบจะทุกลูกเลยครับ
ทางฝั่งของห้องเย็นท่าข้าม ประตูเลขสองหลักยังไม่มาครับพีรพัฒน์ อืมแล้วก็ จบเกมเป็นว่าห้องเย็นท่าข้ามก็เก็บสามแต้มไม่ยากแหละครับ